สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องของ YouTube จำปาทองภาพยนตร์ Fanclub นะครับ วันนี้ หน่วยคอมมานโดมาถึงแล้วนะครับ มา ใน พื้นที่ของบ้าน ตะโกครับตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ วันนี้มาถึงแล้วครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของ ป่าช้าเก่านะครับ ในพื้นที่ของช่วงข้างล่างนู้น แต่ว่าจอหนังก็จะให้ตั้งช่วงบนที่เป็นของสวนมันเก่านะครับสวนมันเขาจะทำพื้นที่ให้แล้วเกลี่ยพื้นที่ให้แล้วครับ พื้นที่เรียบร้อย วันนี้ทีมงานก็ มากันไม่เยอะครับ มากันอยู่ที่สิบสามชีวิตวันนี้ รถหน่วยมาถึงแล้วนะครับ พื้นที่ข้างล่างจะเป็นพื้นที่ของ พิธีเดี๋ยวพาไปชมครับ พื้นที่ตรงนี้จะพรุ่งนี้จะเป็นการทำพิธีครับ ล้างป่าช้านะครับ ว่าจะขุดดูว่าตรงไหนมี ดวงวิญญาณครับ ตามความเชื่อครับ คือยังไม่สามารถที่จะลงของได้ครับ จะลงได้ตรงเวทีก็ต่อเมื่อมาสักเสร็จพิธีประมาณบ่ายสองประมาณนี้ครับ ตอนนี้ทีมงานก็ คงได้ตั้งจอไว้ก่อนครับในกำลังดูพื้นที่ในการตั้งของ รถเครื่องปั่นก็อ่ะรถเครื่องปั่นอย่างนี้ครับ มาถึงตรงนี้แล้ว พรุ่งนี้พิธีก็จะเริ่มมาช่วงเช้านะครับพรุ่งนี้ ใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถเข้ามา ให้กำลังใจเข้ามา ชมหน่วยคอมมานโดได้นะครับ ตอนนี้อยู่ช่วงติดตามอุปกรณ์ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube น้องใหม่ด้วยนะครับ ของช่องจำปาทองภาพยนตร์ Fanclub วันนี้งานอยู่บ้านตะโกนะครับ ส่วน เอฟ ซี ศรีขอรภูมิ วันที่ ยี่สิบหก เจอกันครับ อยู่บ้านวัดบ้านยางเตี้ย ตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วันนี้เริ่มทยอยลงของแล้วครับ นี่นะครับของเต็มรถเลย นะครับ เพียงมาถึงก็ไม่ต้องรอครับ ลงของเลย นะฮะโชเฟอร์เราก็ ยืนดูพื้นที่นะครับ นางร้ายฟังอยู่นู่นเลยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ารับชมขอบคุณครับ